นั่นไงมาแล้ว
โอ้ รีบไปข้าจะล้างไว้เอง
ไป ไปเร็ว คุยระวัง มากันทำไมเยอะแยะเนี่ยไม่ได้เรียกนะเนี่ย
ไม่มีค่ายกล เจ้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ข้า นี่ กลาดกลัวถอยหนี ดูท่าเสด็จแม่จะกล่าวไม่ผิดเจ้าก็แค่คุยโวตบตาคนอื่น วันนี้ จะเป็นวันตายของเจ้า
ไม่ ช้าก่อนทุกท่านมากันเยอะเช่นนี้ไม่ทราบว่าการค้าใดของข้าล่วงเกินทุกท่านอย่างนั้นเหรอ
การค้าเหรอ
พวกเจ้าแดนสนธยาโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งนักเจ้าสำนักของเราก็ไม่ได้กินมังสวิรัตินะเข้าใจไหมข้าขอเตือนให้พวกเจ้ารีบปล่อยคนซะไม่ฉะนั้นหากเจ้าสำนักของเราแสดงบารมีจะฆ่าพวกเจ้าไม่เหลือสักคนเลย
อย่าปากแจ๋ว
เจ้าสำนักอย่าไปให้ท้ายพวกเขาสิ
เดี๋ยว
เฮ้ยเจ้าสำนัก
ไม่มีหัวใจ ไม่มีหัวใจจะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
เจ้าสำนักรัตบะของท่านละ
ข้า
นี่ท่านหลอกพวกเรามาตลอดเหรอ
คือว่าข้า
ถ้าอย่างนั้นคงต้องใช้วิธีนี้ซะแล้ว
จัดการมาเลยลูกน้อง เอา
จะอยู่ทำไมให้โดนฆ่าล่ะเพนสิขอรับ หลบพ้นและแกล้งตายแป๊บเอ๊ะ
ทางนี้
จะอ้วกไม่ไหว
ฮะ ลมหายใจขององค์หญิงทางนี้ เราคนบางคนติ่งหวินมาแล้วก็ไม่ได้บอก
พวกเราน่ะตะโกนแล้วเจ้าไม่ได้ยินเองต่างหาก
รีบเดินเถอะนะ
เงย
องค์หญิง
องค์หญิง
องค์หญิงเย่ถาน
องค์หญิงเป็นอะไร
จะต้องเกิดเรื่องกับฐานเอ๋อแน่ เราพี่น้องรับรู้ความเจ็บปวดถึงกัน รีบไปช่วยจิตเทพและพระชายาสวรรค์ข้าใกล้จะทนไม่ไหวแล้ว
สู้ซุยรีบพาองค์หญิงกลับโรงเตี๊ยม
เจ้าค่ะ
พวกเราไปหาติ่งหวิน
ไป
ไป
เฉินเอ๋อ
อาซอ
เฉินเอ๋อเฉินเอ๋อ เฉินเอ๋อ จะเป็นไงบ้าง ฮะเฉินเอ๋อ เฉินเอ๋อเฉินเอ๋อทำไมเจ้าตัวเย็นเช่นนี้เฉินเอ๋อ เฉินเอ๋อ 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 เฉินเอ๋อฟื้นสิอย่าหลับนะจะฟื้นสิ
ท่าน
เฉาเฟิง
จืออู ไป
เร็วลุกขึ้น มา คุยคุย คุยคุย
ติงวินข้ามาแล้ว
พวกเจ้าไปเถอะนี่เป็นบุญคุณความแค้นส่วนตัวของเผ่าสนธยา
ไปก่อนเถอะ
รีบไป
เร็ว
โอ้ย
เฮ้ย นี่ จบไหม
เฉาเฟิง จะไปเข้ากับเผ่าเทพ รนหาที่ตายชัด
ติงหวิน เจ้าจะฆ่าคน ยังต้องเอาแม่มาด้วย ช่างเป็นลูกแง่จริงๆ
ใช่ลูกแง่
ๆนี่เจ้า
ลูกแง่
กบดานมาหลายปีเพราะเศร้าเตียนโยชินทำให้เจ้าเปิดเผยท่าแท้ของเจ้าออกมาแล้ว
กบดานหลายปี <laughs> หากไม่มีอำนาจของเสด็จพ่อ พวกเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าเลย
เสด็จแม่ พูดไปก็ไร้ประโยชน์ฆ่ามันซะ
นะ
เจ้ายังมองไม่ออกอีกเหรอ พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ทว่าเฉาเฟิง ออกมาตั้งนาน ไม่คิดถึงพระมารดาเจ้าเหรอ
นี่
เฟิงเอ๋อ
พระมารดา อิงเจ้า เจ้ากล้าลักตัวพระชายา
นี่เจ้ากล้าเรียกชื่อของข้า ดูท่าจะไม่อยากแสดงละครอีกแล้ว ทว่าก็ถูก ใช้ทหารฟาดฟันกันแล้ว การแซงตีหน้าซื่อก็ไม่จำเป็นอีกแล้ว พ่ายแพ้ให้เจ้าหลายครั้ง วันนี้ถึงได้เห็นพลังที่แท้จริงของเจ้า อุโมงค์วิญญาณหน่วยลาดตระเวนและโรงหมอพระชายาชูถูกเจ้ารวบอำนาจไว้หมดแล้วนับแต่เจ้าและวินเอ๋อไปจากแดนข้าก็ได้วางแผนนี้เอาไว้หมดแล้ว เสวียชิงซินคือจุดอ่อนของเจ้า จับกุมนางก็เท่ากับได้ชีวิตเจ้ามาไว้ในกำมือ
เฟิงเอ๋อ แม่ตกอยู่ในมือราชินีแล้วยังไงก็ต้องตายเจ้าไม่ต้องสนใจแม่รีบไปจากที่นี่ไม่ต้องกลับมาแล้ว
เขาจะทำใจได้ยังไง โอรสของเจ้า ทั้งตบะทั้งเล่ห์เหลี่ยมถือว่าได้เป็นอัจฉริยะของแดนสนธยาแล้ว พันกว่าปีแล้วที่พวกเจ้าแม่ลูกซ่อนตัวข้านึกว่าพวกเจ้าจะอยู่ในโอวาท ไม่คิดว่าจะซุ่มซ่อนแอบแฝง
ราชินี หลังจากสงครามแดนดึกดำบรรพ์จอมราชันให้ความสำคัญต่อองค์ชายสามเป็นพิเศษถ้าหากท่านไม่มีหลักฐานสังหารพระชายาเกรงว่าจอมราชันจะต้องฆ่าโทษท่านเช่นกัน
ถูกต้อง ข้าเองก็กลัวเกรง พูดตามตรงทุกคนต่างทำเพื่อบัลลังก์แดนสนธยา ขอเพียงเจ้ารับปากว่าจะละทิ้งกันแก่งแย่ง เจ้ากับข้าก็จะอยู่รอดปลอดภัย
ได้
แค่ลมปากเชื่อไม่ได้ กินยานี้ จะผนึกตะบักของเจ้า แล้วข้าจะปล่อยเจ้าและพระมารดาเจ้าไป หากฝ่าฝืนทำลายผนึกเจ้าจะเส้นเอ็นขาดสะบั้นไม่ต่างจากคนพิการเช่นนี้ ข้าถึงจะวางใจ